สวัสดีครับ ไอ้ที่ไปตกมากับผ่านครับผมก็ได้ประมาณ 3-4-5 โลนะครับพอได้กับข้าวอยู่ครับบ่ได้แห้วไอ้ที่เฮ็ดไปนั่นก็คือไปตกตอนแรกนะมันเป็นแบบเหนียวเกินไปนะครับมันเป็นแบบจังซี่ครับมันเหนียวเกินนะครับตัวนี้นี่ครับมันเหนียวเกินที่ทำไปถึงก่อนแต่ว่าปลาตะเพียนโคตรชอบสายขาวโคตรชอบนะครับผมไม่อยากได้สายขาวเท่าไหร่ปลานิลมันไม่ค่อยเข้านะครับเข้าแต่ห่างๆก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะครับพอดีแถวร้านตรงนั้นนะนี่ผมไม่ได้อะไรนะครับแต่ผมก็แจ้งเหยื่อเฉยๆเนี่ย75 บาทนะครับถุงหนึ่งนะครับของน้าเด่นฟิชชิ่งนะครับตัวนี้นะผมก็เอาไปผสมบวกเข้าไปก็ได้ปลานิลนะครับก็เข้าเรื่อยๆนะครับก็แต่ว่าขากลับก็ไปแวะร้านต้นน้ำฟิชชิ่งตรงทางเข้าจระเข้ใหญ่นะครับสูตรไปเอาของน้าวินัยมาทั้งหมดครับก็จัดมา3ถุงชุดใหญ่นะครับก็จะไปตกหลายวันนะครับเนี่ยครับนี่ครับก็3ถุงนะครับอันนี้ผมจะเอามา mix ใส่ในนี้นะครับ1ถุงแล้วก็มีไฮเกรดนะครับก็ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งนะครับใส่สักครึ่งหนึ่งนะครับ25นะครับก็มีมะพร้าวนะครับนี่น้ำมะพร้าวนะครับของแท้ทีนี้นะครับแล้วก็มีปลาดวมนะครับอันนี้จะเป็นไผ่เขียวนะครับเป็นสูตรไผ่เขียวนั่นแหละครับถ้าเขียวๆแบบนี้เขาไม่ได้เขียนว่าไผ่เขียวแต่เขาเขียนว่าปลาดวมแต่มันขึ้นแบบนี้ก็คือสูตรของไผ่เขียวนะครับต้องใส่นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวพวกสายขาวพวกนี้ก็จะเข้าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นของปลานิลนะครับปลานิลเป็นขนมปังนะครับเป็นสูตรเหยื่อของปลานิลเลยนะครับนี่ของลุงนะครับตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับก็จะใส่อย่างละครึ่งละครึ่งเข้าไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นตกปลาเก็ตมันก็เป็นพูดง่ายๆก็เป็นขนมปังนั่นแหละครับผมนี่นะครับสูตรเขาตกปลาเก็ตก็ใส่อย่างครึ่งนะครึ่งนะครึ่งไม่ใส่หมดนะผมไม่ใส่หมดมันเยอะนะครับเดี๋ยวจะไปตกค่อยผสมใหม่นะครับนี่ก็ใส่ไปนะครับครึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้อันนี้ของลุงเด่นฟิชชิ่งนะครับตัวนี้ก็หอมดีนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ยังไม่ใส่นะครับเป็นลำนะครับตัวนี้ลำสูตรบ่มน่าจะบ่มมานะครับดูแล้วกลิ่นหอมนะครับนี่เห็นไหมครับปังนมเนยปลานิลนะครับสูตรนี้ใช้ตกแล้วปลาจะติดไม่กินเหยื่ออื่นอีก <laughs> โอเคครับแต่ใช้ได้อยู่นะครับผมก็เอาผสมเข้าไปแล้วนะครับโอเคนะครับมาผสมกันเลยนะครับเดี๋ยวก็จะได้ปั่นไว้นะครับเห็นไหมเนาะ ขอตั้งนี่ก่อนอันนี้ไม่ใส่ อันนี้ก็ อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่อีกครึ่งหนึ่งนะครับใส่หน่อยหนึ่ง ก็เข้าดีนะครับเข้าดีอยู่นะครับตัวนี้ ก็เม็ดโฟมก็รุ่นนี้นะครับ10 บาทนะครับไปอุดหนุนมาจากต้นน้ำฟิชชิ่ง ทางเข้าคลองจระเข้ใหญ่นะครับ อันนี้ให้เกียรติ จะใส่ไปสัก ครึ่งหนึ่งก่อน ไม่ใส่หมดนะ เห็นนะครับเนาะเห็นอยู่ ให้เกียรติก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งบีบครึ่งเลยนะครับ อ๋อมันก็9922นะครับ9922นี้จะเป็น หัวอาหารพวกปลารวมอะไรพวกนี้ จะ เกรดดีกว่า9933ครับแต่ก็กลิ่นไม่ห่างกันมาก โอเคพอได้ กลิ่นตัวเรียกปลา แล้วก็อันนี้ เอ็นขยับนะครับเอ็นขยับ สับกระจาย ตามจริงใช้เลยก็ได้นะครับตัวนี้ใช้เลยก็ได้นะครับปั้นก้อนเล็กๆนะครับแต่มันจะหมด มันแพงนะครับต้องเอามามิกหน่อย เพื่อให้ได้ผลดีนะครับ กลิ่นของเกียร์นี่หอมนะครับ เอ็นกระสับสับกระจายนะครับ ทั้งถุงเลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับแล้วก็ใส่ ตัวนี้นะครับลุงปลานิลใส่ไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เยอะแล้วนะใส่ไปเยอะ เยอะเยอะมากก็ไม่ไหวโอเคประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว วันหน้าจะไปตกค่อยผสมใหม่นะครับ ผสมสด แต่ผสมทิ้งไว้ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเหยื่อมันเก่าแล้วไม่ค่อยดี อันนี้ใส่ไปอีกหน่อยนะครับ นี่75 บาทเลยนะถุงหนึ่งนี่ ถุงเด่นนี่ กลิ่นไม่ค่อยหอมครับคล้ายกลิ่นลำ เกียร์ก็มีหัวน่าจะมีพวกกาก เป็นหนึ่งแดงน่าจะเป็นพวกทะเลพวกกุ้ง ก็ผสมแล้วพรุ่งนี้ก็ไปนะครับไปตก เพิ่มเข้าไป เพิ่มความหอม หลากหลาย ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ รุ้งนะครับ ตกปลาเก็ดนะครับตัวนี้ขนมปังนะครับ หอม กลิ่นหอม กลิ่นมันหอมดีจังเลย บางตัวนี่กลิ่นมันไม่หอมเลย โอเคนี่ไผ่เขียวครึ่งหนึ่งเหมือนกัน แบบด่วนนะครับ ทำแบบด่วนผมไม่ต้องรอช้า ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ หอมไผ่เขียวนะครับ มันเยอะมากแล้วครับตอนนี้นะครับ บวกกับเหยื่อเก่า ที่บ่มไว้ ทำไมไม่ใส่หมดถุงเพราะมันตกไม่หมดไง เก็บไว้ เมื่อกี้ก็จัดมาก็หมดไป300กว่า เกือบ400อ่ะ โอเคนี้ใส่สุดท้าย อันนี้ไม่ใส่อันนี้ของใครไม่รู้ อาชีนะครับยังไม่ใส่นะครับเก็บไว้ก่อน แค่นี้ก่อน โอ้โหนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม โอเค จะเป็นเนื้อแบบนี้นะ ลอง ประมาณแบบนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะปั่นนะครับปั่นให้มันเข้ากับมะพร้าว กลิ่นนี้มาแล้วกลิ่นแบบนี้แหละครับที่ต้องการกลิ่นแบบนี้นะ มีตัวเป็นเข้าเลยครับถ้ามีตัวไม่มีตัวก็เข้า เรียกปลามารวมได้ นี่นะครับต้องประมาณนี้ ไผ่เขียวไม่ใส่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะไม่ ปลาก็ไม่ชอบ ใส่สักนิดหน่อย ไผ่เขียวสีหายไปแล้วนะครับ ของน้าวินัยจะเยอะนะครับตรงนี้กับของเหยื่อบ่มของผมอะจะเยอะ เหยื่อบ่มของผมมันเปรี้ยวนะครับ โอ้โหนี่ก็ตกไม่หมดแล้วครับนี่ ตกอยู่2 วันนั่นนี่น่าจะ2 วันได้ โอเคนะครับเข้ากันแล้ว เดี๋ยวก็รอดูผลงานนะครับเดี๋ยวดูติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับณพลออนทัวร์นะครับเดี๋ยวก็ วันนี้จะลง ให้ดูนะครับเป็นคลิปสั้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งกล้องยาว แบตมันจะหมดนะใช้โทรศัพท์ ช่องเล็กๆนะครับ YouTube ก็จะลงนะครับ ก็จะถ่ายก็จะลงเหมือนกันนะครับ ใจรัก ใจมันรัก โอเค นี่เดี๋ยว มะพร้าวนะครับ ใส่มะพร้าวไปเลย มะพร้าวนี่30 บาทนะครับ นี่ ร้านต้นน้ำฟิชชิ่งถูกนะเซเว่นแพงเลย ได้ว่าขนาดมันไม่เท่ากัน ใส่แต่มะพร้าวนี่นะพอ โอเค เดี๋ยวผสมน้ำเอาข้างหน้า รู้เรื่องเลยนะครับรุ่นนี้ รู้เรื่องเลย ปั่นนะครับอย่างนี้ เอาเครื่องปั่นนะ โอเคใช้เครื่องปั่นนะครับ ตอนนี้ เอาเครื่องปั่นได้เลยครับ อันนี้พอแล้วครับ ไม่ผสมแล้ว เครื่องปั่นมาแล้วนะครับ ปั่นให้ดูสักอันก็พอครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่เรามาปั่นเพื่อให้มันเป็น ฝุ่นเป็นผงแบบ ละเอียดหน่อย ประมาณนี้ ตามจริงที่ร้านก็มีนะ แต่ผมไม่ได้รีบกลับมาก็เลยปกติให้ร้านปั่นให้ก็ได้นะ ร้านต้นน้ำปั่นฟรีนะครับ ไม่ได้เสียสักบาทนะครับ พอปั่นเสร็จปุ๊บมันก็จะ ออกมาประมาณสีนี้นะ พอดีปั้นเลยนะครับนี่ พอดีเลยนะครับปั้นไม่ต้องผสมอะไรแล้ว ไม่ต้องผสมน้ำนะครับนี่ครับพอดีปั้น แบบนี้นะ พอดีเลย กินได้นะครับกินได้แล้ว พอดีเลยนะครับนี่ เป๊ะเลยนะ ยังเหนียวไปนิดหนึ่ง นี่ก็ได้เลยนะแบบนี้โอเคครับผม นี่ก็ใส่ถุงได้เลย เตรียมไปตกได้เลยนะครับ ก็ใส่ถุงไปตกได้เลย โอเคอีกปั่นให้ดูอีกอันหนึ่ง สีมันเนาะ นะครับเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ละเอียดแล้วเข้ากันแล้ว กินใช้ได้เลยนะครับหอมเลยนะครับ พรุ่งนี้รู้เรื่องนะครับพรุ่งนี้ โอเคนะครับผมก็เนี่ยใส่ถุงก็ประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็ไปตกเลยนะครับ เพราะถ้าในนี้ไม่ปั่นมันจะเป็นก้อนๆอยู่ แล้วเรามาปั่นแล้วมันก็จะละเอียดนะครับโอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวลงผลงานให้ดูนะครับ คือคืนเดียวนะครับไอ้ปั่นบ่มไว้คืนเดียวรวมกันแล้วก็พรุ่งนี้เอาไปตกเลย ปั้นตกเลยครับ